หมุนไปใช้ออกซิเจนไป สู้ๆ แบบสวยงามการมาก小狗，小狗，啊，你很可爱呀，小狗，冷吗？冷吗？เราออกมาจากโรงแรมแล้วเราก็ฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมนะคะ เราสามารถฝากกระเป๋าไว้ได้ทั้งวันเลย แล้วเรากลับมาที่เมืองเก่าที่แชงนะคะ โทรเรียกเขาจะเอากระเป๋าไปให้เราตรงหน้าปากทางนะคะ ตอนเช้าก็ยังสององศาเหมือนเดิมหนาวมาก ตอนนี้หลายชั้นมากแล้วค่ะ มีฮีทเทคข้างในนะคะ แล้วก็มีเสื้อชั้นหนึ่งบุขนตัวหนึ่งนะคะกันลมตัวหนึ่งทุกคนน่าจะเห็นควันไหม ควันออกปากแล้วอะ ตอนนี้อยู่ร้านอาหารตรงหน้าปากซอยของโรงแรมเลย วันนี้เรากินเมี่ยนเถี่ยวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเมี่ยนเถี่ยวของที่นี่จะเป็นยังไงครับ อันนี้เป็นชิงเคอร์ปิ่นนะคะ
啊，对，
นี่นะคะ เหมือนขนมปังขนมปังนุ่มๆอะไรสักอย่าง
มีมีผักสองไหม
ไม่แน่ใจอ่ะ มันไม่ได้ออกขนาดนั้น แต่มันเป็นธัญพืช มีรสงา
อืม
นี่นะคะ เรากำลังจะชิมเมี่ยนเถียว นี่ อันนี้เป็นเส้นกลมนะคะพี่ออฟกินเส้นแบน แต่เส้นที่เนี่ยเหนียวนุ่มมาก แล้วก็รสชาติน้ำซุปนะคะ จะออกเค็มๆหน่อย จริงๆไม่ต้องพกน้ำปลาไปแล้ว อาหารจีนค่อนข้างจะถูกปากคนไทยนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เปรี้ยว เราที่เนี่ยอาจจะขาดรสเปรี้ยวไป ร้อนๆคล่องคอมาก ทุกคนเราสังเกตเห็นอันเนี้ยวัสดุเขาอะเก็บความร้อนได้ดีมาก ว้าว นี่ ดูดิเขาเหมือนจะพะโล้แต่ต้มสมุนไพรอะไรสักอย่างนะเฮ้ยต้มไปทั้งใบเลยอะตอนนี้นะคะ ตัวเล็กปอกมาแล้ว หมูตั้ง สีน้ำตาลกับสีขาวนะคะ แตกต่างกัน เดี๋ยวเขียนชื่อบอกละกัน พูดผิดพูดถูกไปหลายรอบแล้วเนี่ย อันนี้จะปอกออกมาเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะ อันนี้เราซื้อได้หน้าร้านค่ะสีขาว อันนี้ก็คือเมืองเก่าแชงกรีล่าตอนเช้านะคะ เงียบสงบมาก สรุปนะคะเมื่อกี้ร้านก๋วยเตี๋ยว น้ำซุปอร่อยอ่ะ พอกินกินไปน้ำซุปอร่อยเลยค่ะ แล้วก็เส้นเหนียวนะคะ ตอนนี้อากาศหนาวมาก อากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวเราคงจะไปเที่ยวกันในแชงก่อน ตอนนี้เราเดินมาถึงฮุยซานกงหยวนนะคะ คนเขาบอกว่าต้องหมุนกันสามรอบนะคะ นี่พี่ออฟรอบที่สามแล้วค่ะ โอ้ โอ้น้องหมาช่วยด้วย ต้องเดินบันไดขึ้นไปข้างบนนะทุกคนนั่น นี่นะคะ พอเดินมาข้างบน นี่เป็นทางขึ้นนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ขึ้น แต่พี่บอกว่า ขึ้นเถอะสวยนะ โหดูท้องฟ้าสิ พี่ออฟเดินไปพักไปนะคะ มันเหนื่อย ตอนนี้นะคะ เราขึ้นบันไดมา ที่แรกมาเจอศาลแล้วนะคะ พอเดินมาหลังศาลก็จะมีบันไดขั้นสูงอีก เสียงหอบทุกคนตลอดทางเลยตอนเนี้ย มันเหนื่อยมากดูเสียงหอบดิ แต่ว่าเราก็ใช้ว่าเหนื่อยก็พักเหนื่อยก็พักนะคะ แล้วก็พยายามอย่าหายใจทางปากเยอะ ถ้าหายใจทางปากเยอะ คอจะแห้ง ต้องจิบน้ำไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ตอนนี้พี่ออฟกำลัง
ไม่ใช่อัดตัวไป มันมีวิธีใช้ของมันอย่างนี้
อืม ดี
ตอนแรกเราใช้ไม่เป็นเพราะว่าใช้แบบกดใส่ฟูดเดียวเราดูเราหายใจไม่ทัน
ใช่ใช่ ไป เราไปกันต่อนะคะ สู้ๆฮ่า
พูดถึงเรื่องดีจริงนะไม่ยกเที่ยเลยนะ
ขอตัวไปเดินก่อนนะครับ
มันไม่ใช่แบบหายใจไม่ทันด้วยอ่ะมันขาแม่ง
ขามันล้าแล้วก็ขามันสั่น อุปสรรคในการเดินบันไดนะคะ ที่เนี่ยก็คือหนึ่งหนาวมากสองขาล้าแล้วก็ขาสั่นสามก็คือ พอเริ่มหายใจทางปากอะจบเลย พอคอแห้งๆนะจบเลยค่ะ เดินไปพักไปเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ บอกคนอื่นว่าอย่าหายใจทางปาก เราก็หายใจทางปากแต่เราเอาน้ำมานะคะ ต้องจิบน้ำไปด้วย ถ้าหายใจทางปากนะ เพราะว่าคอพอคอแห้งแล้วคือ มันจะรู้สึกไม่ดีมากๆค่ะ ตอนนี้ตัวเล็กก็ขึ้นมาสูงแล้ว <laughs> นี่ ขึ้นมาสูงระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวนั่งพักหายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ เพราะว่าเราเหลืออีกนิดเดียวเอง เดี๋ยวดูพี่ออฟ โอ้โห โอ้โห จากที่เราเดินเหนื่อยๆ คุณป้าหอบของลงแบบสบายเลยอะ แข็งแรงมาก ตายแล้วเราต้องสู้แล้ว ไปครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงวัดต้าฝอแล้ว ตอนนี้นะคะตัวเล็กมาถึงตรงวัดต้าฝอแล้วก็คือเดินขึ้นมาตรงสุดข้างบนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปจุดธูปธูปที่เนี่ยเป็นแบบเป็นสนนะคะไม่ได้เป็นธูป
ครับ
โอ้มันมีลูกสนด้วยอะคุณ
ใช่ครับ
โอ้มาเป็นลูกอ่ะ
อืมอืม
มีสนมาเป็นลูกแล้วเราก็เอาก้านหนึ่งนะคะก้านหนึ่งเด็ดเหรอ
ก็วางไปเลยใช่
ทั้งก้านนี้ทั้งก้านนี้เลย
ใช่วางเลย เดี๋ยวมันติดขนาดมันติดไฟง่ายนะ
เนี่ยค่ะแล้วก็จะใส่ลงไปนะคะข้างใน โอ้ข้างในเป็นตองอย่างนี้ เห็นยัง
วางเลยวาง มันติดไฟง่ายมากเลยเห็นไหม
ว้า ว
ขนาดมันมันยังไหมยังไม่แห้งนะมันยังเขียวๆอยู่เลยนะ
โอ้ยเป็นภูมิปัญญาที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้ธูปเราก็ต้องไปเอาธูปอีกใช่ไหมอันนี้ใช้สนเลยอะ
อืม
ถ้าใครมาก็มาทำอย่างนี้ได้เลยนะคะต้นสนอยู่ข้างๆเลยตอนนี้ไปเดินกันต่อดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างอันนี้คือเนื้อหานะคะว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไงถึงกับท้อเลยแปลไม่ถูกว้าว พอเดินเข้ามานะคะก็จะเข้ามาถึงจุดธูปตรงนี้แล้วแล้วก็จะเห็นวิวของหลังคา ข้างในนะคะจะมีวงกลมสีทองสามวงเหมือนจำลองโบราณสถานอะไรสักอย่างพอถ่ายไม่ได้ก็อาจจะเป็นความ ลับที่แบบว่าจะต้องให้พวกเรามาเห็นได้ด้วยตัวเองเนี่ยดูจากข้างนอกสวยอย่างเงี้ยข้างในก็สวยนะคะสวยมาก ตรงนี้นะคะเป็นวงล้อที่ทุกคนต้องมาช่วยกันหมุน
กงล้อมีความสูง ยี่สิบสาม เมตร เพื่อให้บทสวดนั้นกังวานไปถึงสรวงสวรรค์ มีความเชื่อกันว่า หากหมุนกงล้อมนต์สีทองครบสามรอบ จะเหมือนสวดมนต์ สามหมื่น จบ และขอพรได้สำเร็จด้วยนะคะ
คนก็จะร่วมแรงร่วมใจกันหมุนตรงนี้นะคะแบบสวยงามยิ่งใหญ่อลังการมาก เป็นไงบ้างคน <laughs> คนน้อยเกิน เป็นไงบ้าง อันนี้นะคะที่คนจีนบอกว่าเป็นฉี่หูนะคะ เขายังพยายามจะดันกันต่อค่ะพี่อ๊อฟไหวไหม ไหวบ่ ต้องรวมพลังกันนะคะ โอเคอยู่นะมีคนมาช่วยแล้วหมุนได้แล้ว เสียวโก ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ <laughs> งานค่ะอายงาน มาดูโอ้พี่ออฟ <laughs> หมุนไปใช้ออกซิเจนไป จิบน้ำไหม ไหวไหม โอ้โหอ๋อทุกคนเขาบอกว่าต้องหมุนกันสามรอบนะคะนี่พี่ออฟรอบที่สามแล้วค่ะ โอ้ โอ้น้องหมาช่วยด้วย โอ้ หมาเห่า โอ้ยคุณไหว ไม่ไหวเราไปช่วยเขาอีกทาง ไม่ได้แล้วฮะคนน้อยไป คนน้อยไป ต้นไม้สวยด้วยอ่ะ ว้าว มีน้องลามะด้วยอ่ะ แล้วก็มีน้องหมาให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ เรากำลังจะไปถ่ายรูปกับจามารีกัน โอ้น้องยืนตัวใหญ่เลยตัวสีขาวเลยเหมือนโมแมมเลยอ่ะคิดถึงโมแมมนะเนี่ย โมแมมตอนนี้อยู่โรงแรมนะคะ นี่ ถ้าใครจะถ่ายรูปกับน้องจามารีก็คือสามสิบหยวนนะคะ ขี่เหรอคุณหรือว่าอะไร ตอนนี้นะคะ คุณป้าที่เขาบอกว่าให้เราทำแอคไหนแอคไหนแอคไหนอ่ะเขาก็จะให้เราเลือกรูปหนึ่งนะคะ รูปละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เขาจะมีแอคของเขาในใจชูเยี่ยมบ้างให้จับเข่าน้องบ้างนะคะนี่นะคะคุณป้าก็จะให้เรามาเลือกที่ตรงนี้ แล้วเขาก็จะปริ้นตรงนี้เลย
对吧？
น่ารักไหม
还要我还要给你二十是吧
哎哎，满七十才给。
โอ้ยน่ารักนะ
？OK，我只有有一百，你有零钱还给我吗？
啊？
เออคุณป้าเขาให้แอคอะชูสองนิ้วบ้างแล้วก็ชูแบบ
来，你要传到这个里面吗？
เยี่ยมบ้างจริงรูปออกมาน่ารักมากเลยนะแล้วพี่อ๊อฟกำลังขอไฟล์คุณป้านะคะก็คือจ่ายตังค์เพิ่ม
对对对对，对的，也可以可以，你放进里面就可以放了，
可以放了一样一样
一样一样可以放。哦，你很厉害，用电脑很很厉害啊。
การถ่ายรูปกับน้องจามารีนะคะก็จะได้รูปแบบนี้สองใบ
嗯。
ห้าสิบหยวนสามร้อยนะคะขอขอไฟเพิ่มอีกยี่สิบหยวนนะคะเราก็จะได้ไฟกลับบ้านไปทั้งหมดเลยมาถ่ายกันได้นะคะตรงนี้อุดหนุนชาวบ้านนะคะเครื่องครบเลยเครื่องคอมเครื่องปริ้นเครื่องเคลือบครบพอเรากินข้าวเช้าเสร็จแล้วเดินเล่นบริเวณเมืองเก่าเสร็จแล้วนะคะไปวัดต้าฝออะไรเรียบร้อยเราก็มารอที่บริเวณลานจอดรถนะคะโทรบอกโรงแรมโรงแรมก็จะขับเอากระเป๋าที่เราฝากไปที่โรงแรมมาให้นะคะช็อกโกแลตอะทุกคนยี่ห้อนะ อร่อยมากก็คือถ้าเวลาเหนื่อยๆนะคะเดินขึ้นเดินลงเหนื่อยๆนี่ดึงกรอกเข้าปากไปเลยเยี่ยมเราจะไปเที่ยววัดทรงเจ้าหลินกันต่อนะคะแล้วก็วันนี้จะเดินทางไปเหมยลี่ เดี๋ยวไปชมเหมยลี่กันนะคะว่าเหมยลี่จะสวยงามขนาดไหน